ค่ะสวัสดีท่านอาจารย์ที่ควบคุมนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะสวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็สบายดีกับคุณครูแล้วก็นักเรียนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วย นะคะ วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนนั้นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ พูด นะคะ การพูดนี้ ก็จะเป็นการพูดที่ เราได้ ใช้อยู่ใน ชีวิตประจำวันนะคะ เช้าตื่นขึ้นมาได้ไปเจอเหตุการณ์อะไรมานั่นเองก็ทำไมคะ อ่ากลับมาพูดให้เพื่อนฟัง นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ นะคะไอเรื่องที่นักเรียนบอกว่าการที่กับ นำเอาเรื่องที่นักเรียนไปพบไปเห็นไปได้ยินไปอะไรมามาเล่าให้เพื่อนฟังนั้นคือการพูดอะไรคะ ก็คือการที่เรานำเรื่องนั้นมา เล่าให้เพื่อนฟังใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้น เรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องการ พูด เล่าเรื่อง นะคะ ที่เราใช้ของเราอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้การพูดเล่าเรื่องของโรงเรียนเนี่ยนักเรียนเล่าไปก็คือเล่าตามความเข้าใจตามความรู้สึกของเราใช่ไหมคะเราไม่มีหลักเกณฑ์ ในการพูดว่าเราจะใช้หลักเกณฑ์ในการพูดอย่างไร นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ พื้นฐานของการพูดนะคะแล้วก็หลักเกณฑ์ต่างๆในการพูดเล่าเรื่องแล้วเราก็จะฝึก ให้นักเรียนอ่านนิทาน นะอ่านนิทานเสร็จก็จะให้ทดลองออกมา เล่าเรื่องให้เพื่อนฟังที่หน้าชั้น โดยนำหลักเกณฑ์ที่ให้นั้นทำไม ไปใช้ในการ ฝึกแล้วนำมาเล่าหน้าห้อง นะคะะเพราะฉะนั้นวันนี้ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเนี่ยต้องทำอะไรได้บ้างนะคะไปดูเลยสำหรับผลการเรียนรู้ที่คาดหวังในวันนี้นะคะก็คือข้อที่หนึ่ง นักเรียนอธิบายความหมาย ความสำคัญจุดมุ่งหมายประเภทแล้วก็ลักษณะการพูดที่ดีได้ นะคะ นักเรียนอธิบายความหมายความสำคัญจุดมุ่งหมายประเภทแล้วก็ลักษณะการพูดที่ดีได้นะคะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือ นักเรียนสามารถลำดับเรื่อง จากการอ่านแล้วก็พูดเล่าเรื่องได้ถูกต้องตามหลักการพูดเล่าเรื่องนะคะนั่นก็คือนักเรียนต้องทราบหลัก หลักเกณฑ์หลักการของ เกี่ยวกับการพูดก่อนนะคะแล้วก็ลักษณะการพูดที่ดีรวมทั้งมีการลำดับเรื่องแล้วก็ออกมาพูดเล่าเรื่องได้ถูกต้องตามหลักการพูดเล่าเรื่องนะคะ
นั้นอยู่เพียงสถานะเดียว สถานะเดียว อย่างเช่น นะคะอย่างเช่นน้ำ สถานะของน้ำก็เป็น ของเหลว เราสามารถทำให้น้ำเป็นของแข็งได้ไหม ได้ทำยังไง เออเป็นน้ำแข็ง อ่าสถานะของน้ำที่เป็นแก๊ส เคยเห็นไหม อ่าทำยังไง นะคะน้ำ
เสร็จหรือยังคะ อ่ะ ก่อนอื่น ไปดูหัวข้อแรกก่อนนะคะก็คือหัวข้อความหมายและความสำคัญของการ การพูดเอาการพูดก่อนอย่าเพิ่งไปความสำคัญของการพูดเล่าเรื่องเอาแค่การพูดก่อนว่าการพูดนั้นน่ะคืออะไรนะคะ ความหมายและความสำคัญของการพูดนะคะเขาบอกว่าการพูดนั้นหมายถึงการติดต่อ สื่อความหมายระหว่างใครคะ ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ได้ไหมการพูดน่ะ นะ ต้องเป็นการติดต่อสื่อความหมายระหว่าง มนุษย์กับใคร มนุษย์กับมนุษย์จึงจะรู้เรื่องใช่ไหมคะ แต่ถามว่า เรามีการติดต่อกับสัตว์ไหม เราก็ไม่ถือว่า เราติดต่อกันเนื่องจากว่า เราเป็นฝ่ายพูดกับสัตว์อย่างเดียวว่าอ้าว เจ้าแดงนั่ง ถ้าเขารู้เรื่องเขาก็จะทำไม นั่งอ้าวเจ้าแดงนอนเขาก็ จะนอนแต่เขาไม่สามารถ พูดได้ว่า ทำไมคะ นั่งแล้ว นอนแล้วเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาใช่ไหมคะเพราะนั้นเพียงแต่ว่าเรานั้นทำไม พูดโดยการเปล่งเสียงออกไป เป็นภาษาที่เขาสามารถรับรู้ได้ แต่เขาไม่สามารถ สื่อความกลับได้ แต่ถ้าเป็นการพูดนะคะ ถ้าพูดถึงการพูดปุ๊บเนี่ยจะต้องรู้เรื่องใช่ไหมคะ และถ้าจะให้รู้เรื่องสื่อความหมายกันได้ดีเนี่ยก็ต้องมีการติดต่อกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ นะเพราะว่าต้องพูดจากันต้องสื่อสารกันนะคะโดยใช้อะไรบ้างคะ ใช้เสียง ใช้ ภาษานะคะ นักเรียนคุยกันนักเรียนห้องห้องห้องใส่กันใช่ไหม ใช่ป่ะ นะสื่อสารกันโดยใช้เสียงไงห้อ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 งอยู่ รู้เรื่องไหม อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เสียงก็คือเสียงที่เป็น คำพูดเป็นภาษาใช่ไหมคะในการสื่อสารใช้แววตาไหม ใช้ไหมคะ ใช้บางคนเนี่ยคุยกับเรา แววตาเขาสดใสมากเลยแสดงว่าเขาทำไมคะ เขามีความสุขนะบางคนคุยกับเราแววตาเขาเศร้ามากเลยแววตาบอกได้ไหมคะ บอกได้ว่าเขาอยู่ใน ภาวะอารมณ์ไหน นะคะ นะน้ำเสียงก็เป็นตัวบอกได้ด้วยเช่นกัน นะเสียงสดใสสดชื่นเสียงฟังแล้วเศร้า นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะบอกได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะติดต่อโดยการใช้เสียง ภาษาแววตาสีหน้าได้ไหมคะ สีหน้าก็ได้ นะคะท่าทางต่างๆนะคะเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดจากผู้พูดไปยัง ไปยังผู้ฟัง นะคะ มีการถ่ายทอดเสียงภาษาแววตาสีหน้าท่าทางต่างๆพวกนี้ ถ่ายทอดความรู้สึกด้วย นะคะจากผู้พูดไปยังผู้ฟังเพื่อให้เป็นที่เข้าใจกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นการพูดจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ไหม มีไหมคะการพูด มีมีมากด้วย นะขนาดคนใบ้ นะคะคนใบ้เขายังต้องมีการติดต่อสื่อสารกันใช่ไหมคะถึงเขาพูดไม่ได้แต่เขาก็ทำไม เขาก็ใช้มือคุยกัน นะคะเคยเห็นคนใบ้คุยกันไหม เขาคุยกันเก่งมากเลยนะ แต่ว่าเขาจะทำไม ใช้ภาษาของเขา นะแต่ก็จะไม่เสียงดังแต่เรานั้นใช้เสียง นะคะ เพราะฉะนั้นการพูดการคุยกันในชีวิตประจำวันเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าเราไม่พูดจากันเนี่ย เราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราจะไม่สามารถติดต่ออะไรกันได้เราจะไม่สามารถทำอะไรกันได้เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำไม เขาจะไม่รู้เรื่อง นะเขาจึงต้อง ให้มีการพูดจากันติดต่อกันสื่อความหมายกันนะคะ นะนี่คือความหมายของการพูดนะคะยังไม่ได้เป็นการพูดเล่าเรื่องนะเอาแค่หัวข้อ หัวข้อกว้างๆก่อนในเรื่องของการพูดนะคะ ครูถามว่าการที่เราจะพูดอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องมีจุดมุ่งหมายในการพูดไหม มีไหมคะ ต้องมีจุดมุ่งหมายในการพูดด้วย นะคะว่าเราพูด ด้วยจุดมุ่งหมายใด ถ้าคนเราไม่มีจุดมุ่งหมายในการพูดก็คงทำไม ก็คงไม่พูดบางคนเขาเฉยมากเลยเขาไม่รู้จะพูดอะไรเขาไม่มีจุดมุ่งหมายในการพูดใช่ไหม แต่การที่เราพูดปุ๊บเนี่ยเราเอ่ยคำพูดออกมาเราใช้เสียงขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเขาทำไมละ เขาต้องมีจุดมุ่งหมายแล้วจุดมุ่งหมายเขาก็จะมีหลากหลายมาก นะคะเพราะฉะนั้นเราไปดูจุดมุ่งหมายของการพูดสิ จุดมุ่งหมายของการพูดนะคะไปดูข้อแรกนะ จุดมุ่งหมายข้อที่หนึ่งก็คือ เพื่อต้องการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด นะคะจุดมุ่งหมายของการพูดข้อที่หนึ่งเลยจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดนะคะว่าเรารู้สึกยังไงเราคิดอะไรอยู่นะเราจึงต้องการถ่ายทอด นะคะแล้วก็คือ ข้อที่สอง เพื่อแสวงหาคำตอบหรือความรู้ ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ นะคะ จุดมุ่งหมายของการพูดประการที่สองก็คือเพื่อแสวงหาคำตอบหรือความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ
ใช้แท่งแก้วคนน้ำแข็งให้ทั่ว ใช้แท่งแก้วคนน้ำแข็งให้ทั่ว ทั้งกล่องตลอดเวลา อ่านและบันทึกอุณหภูมิทุกๆหนึ่งนาที
อ่าต่อไปจุดมุ่งหมายประการที่สามนะคะก็คือเพื่อโน้มน้าวใจและก็จูงใจให้ผู้อื่นนั้นคล้อยตามใช่หรือเปล่า ตรงนี้นักเรียนใช้บ่อยไหม ใช้บ่อยไหม บ่อยไหมคะข้อนี้ บ่อยนะเวลาที่จะขอสตังค์คุณพ่อคุณแม่ใช่ป่ะ นะโน้มโน้มน้าวใจให้คุณพ่อคุณแม่คล้อยตาม นะ เนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้ฤดูหนาวแล้วเนี่ยลูกอยากได้เสื้อกันหนาวจังเลยอ่ะตัวเก่ามันขาดแล้วคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้หน่อยนะโน้มน้าวใจไหม เนี่ยรักคุณพ่อคุณแม่จังเลยไปหอมแก้มคุณพ่อคุณแม่หน่อยก็ทำไมละ อ่าคุณพ่อคุณแม่ใจอ่อนเลยนะด้วยความรักเราเห็นไหม โน้มน้าวใจป่ะ อ่า นะคะ ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยจะเจอบ่อยใช่ไหม แล้วก็ใช้บ่อยนะคะให้ผู้อื่นคล้อยตามความคิดแล้วก็การกระทำของตนเองนะคะประการที่สี่ก็คือ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะคะ ก็คือ มีการพูดคุยกันนะคะทำความรู้สึกสนิทสนมคุ้นเคยกันสร้างความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็ประการที่ห้าก็คือ เพื่อจะลงใจทำให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกว่ามีความสุขสนุกสนานแล้วก็บันเทิงใจนะคะห้าประการ นะคะจุดมุ่งหมายของการพูดโดย โดยทั่วไปกว้างๆนะคะจุดมุ่งหมายใหญ่ๆหลักๆเลยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยก็คือจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดมาอันดับหนึ่ง นะเรารู้สึกยังไง นะเราต้องการถ่ายทอดอะไรออกไป นะคะ นะแล้วก็เพื่อแสวงหาคำตอบความรู้ความเข้าใจของเราในเรื่องต่างๆที่เราอยากรู้ นะคะอยากเข้าใจ แล้วก็ใช้พูดเพื่อโน้มน้าวใจผู้อื่นให้เขาคล้อยตามความคิดของเราคล้อยตามการกระทำของเราแล้วก็สร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันแล้วก็ ทำให้ผู้ฟังนั้นมีความสุขสนุกสนาน นะคะ ถามว่าการพูดมีผลเสียต่อเรามีไหมคะ มีกรณีไหน การพูดมีผลในด้านลบกลับมาหาตัวเราก็ต่อเมื่อเราทำไม เราพูดไม่ดีใช่ป่ะคะ เพราะนั้น เราก็ควรพูดให้มันไปในแนวทางที่ดีนะคะสร้างสรรค์ ก็จะก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะคะ โดยใช้เขาเรียกอะไรคะปิยะ ปิยวาจาคือวาจาที่ทำไมคะ วาจาที่ดีวาจาที่ไพเราะ นะคะ อ่ะเราทราบความหมายของการพูดแล้วว่าหมายถึงอะไร ในการพูดเราก็ต้องย่อมมีจุดมุ่งหมายในการพูดของเรานะคะเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือไปดูประเภทของ ประเภทของการพูดนะคะ ประเภทของการพูดนั้นเราแบ่งประเภทของการพูดตามวัตถุประสงค์ของการพูดได้สาม สามแบบด้วยกันนะคะ นะประเภทแรกก็คือ พูดเพื่อให้ความรู้ นะพูดพูดเพื่อ จูงใจหรือโน้มน้าวใจนะคะ ประเภทที่สามก็คือพูดเพื่อ จรรโลงใจ นะคะพูดเพื่อจูงใจหรือโน้มน้าวใจเป็นไงให้เขาคล้อยตามใช่ไหมคะจรรโลงใจก็คือพูดให้มันทำไม พูดให้ให้พูดแต่เรื่องดีๆให้ผู้อื่นฟังแล้วมีความสุขนะคะจะลงในทางที่ดีนะ ตอนนี้เราทราบอะไรบ้างแล้วคะ รายละเอียดเกี่ยวกับการพูด ทราบอะไรบ้างแล้ว ตามผลการเรียนรู้ที่คาดหวังก็คือทราบความหมาย ความสำคัญ จุดมุ่งหมายแล้วก็ประเภทแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูลักษณะการพูดที่เราเรียกว่าการพูดที่ดีเป็นยังไงนะคะ นะลักษณะการพูดที่ดีเดี๋ยวเราก็จะเอาลักษณะการพูดที่ดีนั้นเข้ามาใช้ในการพูดเล่าเรื่องด้วยนะคะ